ซื้อเสื้อผ้าราคา 2,000 นี่ผมเสียดายตังค์นะแต่ซื้อเครื่องเสียงหลักเป็นแสนเนี่ยแต่ว่าเราชอบอะผมไม่เคยเสียดายตังค์เลยนะคือเครื่องเสียงพอเราชอบอะมันก็ให้ความสุขเราได้อะเราก็เลยยอมทุ่มเทยอมเสียเงินกับมันนั่นแหละครับมันคือความชอบและกิเลสของคนเรา สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่ร้าน Msound นะครับก็วันนี้ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆนะครับที่ร่วมติดตามครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ Pre Power แบรนด์ super high-end ยี่ห้อหนึ่งจากประเทศเซอร์เบียนะครับก็คือเพิ่งยกเข้ามาสดๆใหม่ๆเลยนะครับก็คือ Pre Power Monoblock นะฮะ Transmitter นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นขายดีตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วครับ Pre ก็ Pre NAT นะครับรุ่นล่าสุดนะครับก็คือ NAT รุ่น Magnetic นะฮะ
แสดงว่าขายออกบ่อยจนต้องขายของตัวเองเหรอพี่
อ๋อใช่ <laughs> ก็ตัวก่อนหน้านี้ครับคือผมตั้งใจซื้อมาใช้เองนะฮะแต่ว่า ลูกค้ามาฟังแล้วก็ให้ยกไปลองที่บ้านก็คือเสียศักดิ์นะฮะจากเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะ ทีนี้เสียศักดิ์ชอบก็เลยซื้อไปทีนี้ ผมก็พอกลับไปฟังตัวเดิมไอ้มันก็ฟังลำบากนะก็เลยต้องซื้อมาใช้เองอีกคู่หนึ่ง
แล้วก่อนหน้านี้ที่ไม่มีตัวนี้พี่ฟังตัวไหนอยู่ครับ
ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Integrate NAT ครับ Integrate NAT อ่ะถามว่าขับได้ไหมกับลำโพงคู่นี้ครับขับได้ครับแต่ว่าขับได้ไม่สุดแต่ถ้าเป็นเหมือน Harbeth 34.2 หรือลำโพงไซส์เล็กกว่านี้นะครับก็สามารถขับได้ครับแต่ถ้าให้ขับได้เต็มประสิทธิภาพของลำโพงนะฮะก็ต้องเป็นเล่นเป็น Pre Power Monoblock แยกชิ้นแบบนี้ครับเหมือนผมอ่ะผมใช้ Integrate NAT มาก่อนหน้านี้ครับใช้มาเป็น 2 ปีนะฮะพอใช้กับลำโพงคู่ 40.3 เนี่ยครับ 4.3 ก็คือเวลาเรา set up เราจะเซตกันยากเพราะว่าพอมันขับดอกลำโพงได้ไม่สุดนะครับเบสก็ลงได้ไม่ลึกเต็มที่นะฮะจะทำให้เรา set up ลำโพงได้ยากนะครับให้เสียงมันลงตัวกับห้องแต่ถ้าเป็นเหมือนไม่ใช่ลำโพงแบบนี้ครับลำโพงไม่ได้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ครับใช้ได้สบายเลยครับสำหรับ Integrate นะฮะแต่ถ้าเป็นลำโพงที่ มวลตู้ขนาดตู้ใหญ่ขนาดนี้ครับคือจำเป็นต้องใช้แอมป์ที่ถึงจริงๆเราถึงจะได้ยินประสิทธิภาพเต็มที่ของลำโพงคู่นี้ครับทีเนี้ยผมก็ลองซื้อ Pre Power Monoblock มาใช้นะครับของ NAT Audio นะครับทีเนี้ยลำโพงซอสต้นทางลำโพงสายทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแต่พอผมมาใช้ Pre Power Monoblock คู่นี้ฮะคือผมไม่ต้องขยับลำโพงอะไรเลยคืออาการฝ้าคลางอาการเบสบูมในห้องนี้ครับคือหายไปเลยเพราะว่ามันสามารถควบคุมลำโพงควบคุมดอกได้ดีนะครับแรงอัดอากาศอะไรในภายในตู้มันสามารถทำได้เต็มที่นะครับก็คือเสียงก็สามารถเต็มห้องได้ ไม่มีการบูมของเสียงเบสในห้องเลยฮะ
อย่างนี้นี่ ที่พี่บอกว่าขายดีเนี่ยบอกราคาได้ไหมครับว่า เท่าไหร่
ถ้าราคา pre power นะครับ ก็ pre นี้ราคา 450,000นะครับ ส่วน power เนี่ยเป็นรุ่น Special Edition แล้วก็คือเป็น เวอร์ชั่นที่เป็น Fully Balance นะครับ ตัวนี้จะราคาอยู่ที่1,020,000นะฮะ
แล้วทำไมมันต้องราคาสูงเป็นล้านกว่าขนาดนั้นเลยครับ
ก็ง่ายๆนะครับ ก็ทำไมถึงต้องแพงขนาดนี้นะครับ ก็คือง่าย ๆเลย คือคนเล่นเครื่องเสียงเหมือนลูกค้าผมยกตัวอย่างลูกค้าที่ใช้ NAT เนี่ยครับ ก็คือหนึ่งเลยนะครับเขาชอบฟังเพลงอยู่แล้ว และสองก็คือเขาต้องการความเป็นที่สุดจริงๆนะฮะของแอมฟังเพลง NAT นี่ก็ถือว่าเป็นแอม super high-end นะครับที่เป็นงาน handmade ที่ใช้หลอดก็ไม่เหมือนเพื่อนด้วยนะฮะใช้หลอดก็เป็นหลอด high voltage ทั้งหมดเลยนะครับหลอดไซส์ยักษ์ทั้งหมดเพื่ออะไรเพื่อให้เหมือนถ้าเป็นแอมหลอดทั่วไปครับมันต้องใช้หลอดขนานกันเยอะนะครับถึงจะได้กำลังขนาดนี้ แต่ว่าเนี่ยมันได้เป็น single end ในหลอดใหญ่มันไม่มีรอยต่ออะไรเลยนะฮะและหม้อแปลงทุกอย่างก็ทำมาเผื่อไว้หมดแล้ว คือทุกอย่างเสียงความครบเครื่องทุกอย่างความหวานฉ่ำนะครับ ความโออาทุกอย่างรวมอยู่ใน NAT Audio แล้วครับ คนผู้สร้าง NAT เนี่ยก็เป็นนักฟังนักชอบฟังเพลงจริง ฟังเพลงในคอนเสิร์ตบ่อย ฟังเพลงดนตรีสดบ่อยๆนะฮะก็สามารถพัฒนาหูเข้าไปได้มาเป็นนักฟังนักสร้างแอมนะครับ แล้วเขาก็ได้มีความรู้เกี่ยวกับ การผลิตแอมหลอดจากการที่อยู่ในฝ่ายสื่อสารของค่ายทหารที่ประเทศเซอร์เบียนะครับผม
แล้วบุคลิกทางเสียงเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ บุคลิกทางเสียงก็คือสิ่งใดที่เพลงนั้นๆนะต้องการสื่อให้ลูกค้าครับคืออารมณ์บรรยากาศทุกอย่างนะครับ คือแอม NAT อ่ะจะให้ความสำคัญกับค่า bandwidth ที่กว้างมากนะครับ เพราะว่าการฟังเพลงอ่ะถ้าไม่มีบรรยากาศของเสียงเลยนะครับเราจะไม่สามารถอินกับเพลงได้เลยนะฮะแต่ NAT เนี่ยทุกอย่างเขามีมาให้หมดแล้วนะครับ ก็คือความฉ่ำหวาน ความหนักแน่นของเนื้อเสียงนะครับ ความเข้มข้นนะครับ แล้วก็เวทีที่ใหญ่ เต็มห้องนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่เขาให้มาทุกอย่างคือให้มาในแอมตัวนี้ ไม่ใช่ว่า พอใช้แอมตัวนี้จะฟังเพลงแนวนี้ฟังไม่ได้ จะฟังเพลงได้แนวนี้เท่านั้น ฟังได้แต่เพลงร้องไม่ใช่ อันนี้คือไม่ใช่ NAT ครับ
ตอนนี้ถ้าสั่งของเนี่ยมีให้ลองไหมหรือว่าถ้าลูกค้าพี่ๆเขาอยากลองนี่เราต้องทำไงครับที่ศูนย์กรุงเทพมีไหมหรือว่าฝั่งภาคใต้ก็มีทางของพี่เอ็มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถ้าสั่งของก็คือถ้าลูกค้าอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ก็สามารถ ยกไปให้ทดสอบไปให้ลองกับลำโพงของพี่ๆที่บ้านได้ครับ
ก็สามารถเอาไปให้ลองได้เลยนะครับเพื่อฟังเสียงแล้วก็จะได้ดูว่าเข้ากับชุดที่มีอยู่แล้วของลูกค้าหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าลูกค้าก็ถือว่าเสียตังค์ขนาดนี้แล้วก็ต้องลองกับห้องของลูกค้าเอง หรือว่า ชุดเครื่องเสียงลำโพงของลูกค้าเองนะฮะก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับนักเล่นเครื่องเสียงครับสุดท้ายมันก็เป็นเงินที่เราเสียเงินเราเองนะฮะก็มันก็ถ้าเป็นความสุขของพี่ครับก็เหมือนผมมาถ้าลูกค้าซื้ออะไรก็คือพี่มีแอมป์ตัวเก่าก็คือสามารถมา turn ได้นะครับก็เพิ่มส่วนต่างไปแล้วก็ผมไปติดตั้งไป set up ให้ถึงที่นะฮะ set up ให้จนกว่าจะพอใจนะครับผมก็สามารถติดต่อผมได้ตามที่อยู่ด้านล่างเลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสำหรับร้านเครื่องเสียงเล็กๆนะครับร้าน Msound นะครับก็ขอฝากช่องใน YouTube ด้วยนะครับช่อง HiFi House by Msound นะครับก็เพิ่งทำก็เพิ่งมีผู้เริ่มติดตามนะครับผมก็เพิ่งกลับมาทำคลิปนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมมากนะครับสวัสดีครับ